ตัวนี้ใช้ทางไหนเลยบ่ บ่ แม่นอีหยังอีกเด้อ
เออใส่ทางหน้า
เฮ็ดบ่เป็นก็อยากเฮ็ด
โอ้รออีดีว่ะ รอแห้งอีดี ถือดีๆสิล่ะ โอ้สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่ารอเนาะ <laughs> แม่ถือกล่องให้โอ้ยอย่าเสือถือคลิปมาถ่ายให้กันบัดนี้ก็พอดีเปิดคลิปเลยซะพี่น้องเอ้ย
เจ้าเนาะนายกูข่อยจะได้
นี่ เอาเครื่องขึ้นรถนอนนี่เด้ นี่ นี่ก็ขึ้นเต็มถ่ายเลยนี่ พอดีโอ้เต็มเลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ไปเดี๋ยวเราไปพอกันน้ำทางพุ่นแหละมันพังกันนะมันเบิ่งหงาย <laughs> เดี๋ยวเราไปพอกันน้ำทางเนาะทุกคนบ่ สิไปลงจองตัวไว้เนาะหมอสิทธิ์ปักเซกรุงเทพเนาะทุกคน นี่ พี่สาวสิไปส่งเนาะกับพี่เคยเนาะทุกคน พอดีเครื่องคนละกระเป๋ากับแม่ได้กะเมื่อสองคนเลย รอบนี้ มาส่งร้านเนาะ ร้านอยู่นี่คนหนึ่ง <laughs> เมืองนี้เมืองจะโดจะโดนี่
<laughs> ตินเพื่อทางใดก็ยังบ่มาหาแม่ของเก่า อำบอกบอก เอฟ ซี ในตีสิเมื่ออะไรก็ได้ สิสิเมื่อ <laughs> สิเมื่อป้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เด้อ พุ่นไปพบกันอยู่เมืองลาวพุ่นบาดนี้
ไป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 เลย บ่ห่อน
ไปวางค้าหา
กำลังสิกลับบ้านเนาะทุกคน ไปหมอสิทธิ์
นี่ส่ง
แฟนซิด ฮัดเขาซื้อวะนี่
บ่ใส่บ่กระเจ
อืมได้อยู่ได้อยู่
อืม
ได้อยู่
เอาเสือคนสีนุ่งเนาะ
ไป ไป
อ่ะ พัดเขาแห้งๆนะ
อู้เด็บอันนั้นบอกให้แต่เด็บเขา สว่างโลดพุ่นน่ะ โดนมาเผาเป็นนี่
หอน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 พี่น้องเอ้ยหอนแท้
ไปหมอสิทธิ์เนาะ หนาวข่อยว่า
เออหนาวเลยคันเปิดแอร์
อันนั้นก่อน
ไห้บ่
น้องขาก่อน
ไห้แล้วนี่
อืม
บ่ได้เมื่อ แม่เฒ่ามาส่งไห้จะได้ก็ไห้แล้วนี่
สิเป็นหยัง ไปว่าโอ้โลโลเละๆ
ไห้อยากเมื่อบานนะบัดนี้
น่าหลานเนาะ
คิดฮอดบ้าน่
นั นลูกกับแม่เมาแล้วว่าสิอยู่ห่ม
เฮ้ยผมนั่งมาได้ทางถนอมมาทางหน้าพี่นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างฝุ่นคะแนนไปทางล่างอีกนะ
แม่นบ่
ข้างหลังแดดแน่นอน
แม่นแม่นขับรถไปทางนั้นเด้
ทางเขาเลยที่กำลังงามนี่
เอ้า เอ้า
โอ้ยโหดเลย
ถ่ายแบบ
ไปละ
โอ้เนาะทุนนะคืออากาศดีเนาะ บ้านเขาจังเป็นรังใหญ่เนาะทุกคน
น้ำไปเปิดน้ำมันให้เนี่ย
ราคา
ละเปิดน้ำมันให้แม่อยู่รถคันนี้
บ่แม่น สี่ห้าล้านบาทพู้นเนาะทุกคนบ้านบางทีอู้
มอน
มันใส่
สัตว์เขาด้วยเนาะ
นี่แดด เป็นรถแต่ก็รับได้
เจ้ายังใส่รองตีนอยู่นี่
ลิปสติกข่อยบ่แม่นจะถือไปนำบ่ใหญ่
พอ
มันน่าอยู่กับตาล้างตู้เย็น
ข่อยมากเลยได้
โอสิพีบ่า เห็นมาข่อยมักแต่งข่อยก็บ่เอาดอกของข่อยก็มีเนาะ
เอา
กระเป๋า
ข่อยนี่ซื้อกินนี่ข่อยเก่ง
แม่นเหรอ
ซื้อพวกนี้นี่ข่อยประหยัด
เออไว้ถึง เอาเบิดได้บ่
ยิ้ม
มาบ่ได้เลยลืม ลืมมาบ่ได้แล้วเนาะทุกคน
อะไร อะไรนี่
เว้ายังหรือว่าบัดนี้
อย่าดึงงาน
อ่ะ
เว้ายัง
สิเอาอีสัง
เอาอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเหรอตอนแรกแม่กินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเพอ
ขนมเดี่ยง
ปู้
เคยแต่งหน้าพี่น้องเอ้ยแต่งหน้านี่
โอ้ย
งามบ่นี่
บ่น้อม บ่บ่น้อมบ่มีตังค์
บ่มีตัง
บ่มีตังค์
บ่น้อมขี้งก
กินเจอนะ
กำลังสิออกเดินทางมาตั้งไกลเบิ่งคนขี่ไห้
เอาเลย
หันบ่เงินให้แม่มา
เออเขามีเดียนเขาซื้อเดียนก่อน
เงินเอามาใส่เฮ้ย
เจ้าเรียนไปยัง เนี่ย
เชื่อว่าทุกคนประมาณไห้
โอ้
บ่ได้
ประมาณช่องมือประมาณช่องมือเดี๋ยวขั้นไห้ก็ประมาณช่องมือ
หอยเอาไว้ ขอยบ่คือกันกับเจ้าจะให้
ประมาณสองมือเออถามเบิ่งไห้ประมาณสองมือแหละจะได้กะ ไห้
ก็ให้แน่แล้วเนาะคือฮอด บ่ อืมไปขึ้นรถคันตอกๆพุ่นตอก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 พอได้เสพไปนำ
รถคัน ใส่กระบะ
จะแม่นเข้ารวยเนาะทุกคนบางทีเฮือนโอ้สะออนเด้
มาคอมเมนต์
ราคาประมาณ สี่ห้า ล้านบาทพุ่นเดะนี่
ด้วยนี้เนาะ
อืม อันตุ้นนี่หันสองสาม
ตามอยู่ใต้ ตัวอาจจะอะไรไปอย่างข้อมูลอย่าง
มัน มันมีในเมืองอยู่บ่
แต่ในเมืองแต่ว่า
แม่นเหรอ คิดว่าแบบบ้านเฮานะแบบบ่แม่นหรอก
แต่ว่า
แบบ
แดง
มีสวนยางมันมีป่าแต่ว่ามันเป็นในเมืองแคมทางอย่าง
เราก็ติดแดง
หาอย่าง หาอย่างเขากรีดยางเขาจะแปลง ตอนเช้า กรีดสักสองชั่วโมงหนึ่ง ก็ตอนกลางวันก็ มาขายของ
ทางรถไฟนะ
หากรีดยางได้แปลงหนึ่งไปขายของ
อ๋อ
ไหนทางรถไฟ
เลย
เว้ยเองมันกิน
อ๋อทาง
ตัวเอง
ทางรถ
รถไฟ
ก็จ้างเขาตัว
ด่วน
<laughs> ทางรถด่วนทางรถไฟ
หลายบ่
รถด่วน
มันสิไปเหียนจริงเดี๋ยวปิดปิดยาง
มือไปขายของเขียนเขาเขียนขีดเขาเอาต้นยางมามัดใบกับต้นไม้ใหญ่เขาก็ซ้อนกันขีดเดี๋ยวของถ่ายลงอยู่
อ่า
อยู่เห็นเขาขีดก็เลยไปถ่าย
บ่ยากนะมึงนะ
อ่ะ เบิ่งใน YouTube
เบิ่งมันบ่ยากดอกแต่ว่ากรีดมันยากกรีดมันมันสิมีเปลือกกับแกนมันกับต้นมันน่ะ
เอา
มัน
ต้องกรีดเปลือกกับยาให้บ่บ่ให้มันถึงต้นมันบ่ซั้นเปลือกมันบ่งอก บ่เกิดใหม่แล้วก็เวลามาซ้ำรอบสองมันซ้ำบ่ได้
อ่า
มันยากตรงตรงที่ว่า
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ใต้เด้น้อง
ต้องยาให้มัน
ยาวยาวว่า ยาวว่าถ้าน้องมาเฮ็ดเวียกอยู่ใต้สิหางาน
ฟังเมืองสงกรานต์แล้ว
พี่ชาย ชวนไป รับจ้างตัดปาล์มไปรับเหมาสวนเขานั่นน่ะ
ตัวเองน่ะบ่เฮ็ดพวกนี้อื้อคนละยอมใจ ไปเฮ็ดเฮ็ดของเขา
แนวมันได้เงินดีอะ
พี่ชายก็กรีดยางกรีดยางจ้างตั้งแต่ก่อนอยู่ใกล้ๆบ้าน กรีดของเขา
รายดีเด้เนาะ
อืม
สาธิเอ้ย
ไปกินกับปุ่นอีกเนาะลำเนาะ เนาะ
จะตาย
รถ
ลำเนาะ
ใจหยังเนาะ
ย่างย่างเด้
เลาะคนนั่นแหละ
รถตำกันเนาะทุกคนเด้
คนนั่นแหละบ่มีคน
อันนี้นั่งอยู่ข้างหนทาง
ได้อยู่เขาเลิกเวียกมาออกแต่โรงงาน เขาออกแต่โรงงาน
เอาดอก
เฮ้ย
ของกินของอยากแหละ
นะแถวนี้แหละส้น แถวนี้แหละตามรถไฟมอไซค์
รถใหญ่ชน
เก่งแรง
ทางรถไฟได้นี่เนาะ
ทางด่วน
อืม
รถไฟยังจะมาใหญ่ปะ
อ๋อทางด่วน รถไฟอันตรงหน่อยที่ ทางด่วนทางด่วน สัมผัสหน่อย
แม่หิวข้าวบ่แม่
บ่
เรามีตลาดตลาดพวกแห่งมีได้แถว
แค่นี้มันอยู่โซนในเมืองแต่ก็หายากหน่อยหนึง
มีแต่จตุจักรอะ
ไปไปจอดรถอยู่เถอะ
เมน จอดซื้อ รถไฟสายเหนืออะไรนี่
รถไฟสายเหนือ มันกลับไปฮอดลาวอยู่บ่เนี่ย
จอดอุบลนะ
ฮอดอุบลเนาะ โอ้ รถไฟฟ้า ทางรถไฟฟ้าเนาะ
ใช้เนื้ออ้วนใช้เนื้อแล้วคนใช้ไข่
ใหญ่ดี
ใต้ลาวอันสิ
เออไปแต่เรา
เหนือไทย
อืมฮอดอุบลเนาะ
ตื่นบ่แม่
ประมาณสามร้อยมาจาก
ไพ่สึกอือหือ
การรถไฟ
จะเพิ่นนี่แหละ
อุบลอีสานสิมันเป็นเหนือ
เออขนาดละหมาดไปเบ็ดนี่นี่
ใหญ่ดีเนาะ
ไม่เห็นมัน มันแหงหายนี่
ประมาณ
ทางดังผิดผิด
รถ
ประมาณทุ่มหนึ่งเขาก็ให้เตรียมขึ้นรถได้เลย
แม่นเหรอเขาเช็คคนบ่
ก็สตาร์ทรถไป
รถติด รถติดหลาย
เราจะรอคิวเทคปักเสียนี่จอเดียวเลย หอดด้านเขาก็จอดให้ปั๊มมา
เขาก็ไปขามไปถาพางนะ
อืม
อืม
โอ้ยไม่ เอากล่องมาจ่องหากันเองนะ
โอ้คักเว้ยแบบ ขึ้นเออเด้อบ่ต้องย่างขึ้นดอก
บันไดเดือน
เดือนขึ้นนี่พุ่นน่ะคือย่างอะ บ่ทันใจนะ
เดือนบ่ฮะ
เออ
กรุงเทพบ้านแพง แพงใช่ปะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่
กำมาเลยอย่างงออย่างเพิ่มเม็ดคือบ่รับปะ
กรุงเทพบ้านแพง
ฮอดหมอชิตแล้วเนาะทุกคน หารถบัดนี้
ตั้งคนเท่าสงสารที่เดี๋ยวเขาจะเอาบุญงาน
ออกสองทุ่ม เอาถือดิ เออเออจับเดี๋ยวจะเอากระเป๋า
แล้ว ไปเดียวนี่ไปกับ
เอากระเป๋า
ครับ ไปอยู่บ่แม่ ไปอยู่บ่ ไป
ไห้นะ จะได้ก็ไห้แล้วไห้นะ
ไปแล้ว
คนร้าย
นี่แล้ว
สิหยอก
จะได้
ไปหรือบ่ไป
ไปดอก
กลับกับแม่สองคนเนาะทุกคนในกระดานกับอยู่ไทยเนาะไห้จะได้ไห้แล้วนี่ แม่ก็รู้ยังซ้ำกัน ซ้ำกันนะ
บายบาย สลาไปส่งมีใหญ่ๆเอากระเป๋าที่กระเป๋าไปซอยเด้อ พอยังสิไปอยู่
ไป
เอาที่เสือแพะเสือขาว
เออ กับเป้าตัว
ไม่ต้องให้มันดอกเด้อ
ถือเอาถือเอาตัวตัวนะตัวตัว
จะหน่อยก็ออกแล้ว
จับ ไปอยู่อยู่วันไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าสิพาไป
นี่เด้เขาไปนี่
มีเขานี่ก็ได้
รถอยู่เบื้องนั้นเนาะ ไป
ไปบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเด้อนั่นน่ะ
จุ๊บแน่จุ๊บแน่จุ๊บแน่ เออ
นี่ไปเขาทางพี่
ถือของ นักสืบเลย ไป ไหลคลองกับเต็ม เบิ่งดีนี่ เต็มกระเป๋าเลย กลับบ้านแล้วเนาะทุกคนมัน รถออกสองทุ่มเนาะทุกคน ตอนนี้บ่ทันได้ออกซ้ำเลย นี่ก็คล้องเนาะแต่ก็พอดีขนมน้ำเนาะทุกคนเต็มอยู่ในนี่ คล้องแล้วก็เสื้อผ้าป่ะเป๋าเสื้อผ้าเนาะ นี่ กับกับแม่สองคนเนาะมาส่งหลานเนาะทุกคนแล้วก็มาผูกแขนหลานเลย อยู่มอสิบเนาะ หารถ มารถทัวร์มา ปักเซกรุงเทพเนาะทุกคนหารถปักเซกรุงเทพมา ตัวนี้ทุ่มหนึ่งเนาะรถคันนี้ทุ่มหนึ่งหารถสองทุ่มมา ยังถารถเนาะทุกคน สองทุ่มโหอีกชั่วโมง อีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ รอรถ คนถาก็ได้กัน ถารถกับแม่เนาะทุกคน ให้น้ำลานมาจากเจ้า ฮะ
ก็คือทางแข่งเลยนะ
ลานมาส่งลาน คนหลาย คือจะมาคน
ของสอง
คนกลับนี่คือจะมากลับหวานนี่ได้เติบเนาะทุกคน เจ็บตื้อสงกรานต์นี่ก็แข่งลายเนาะจองตัวไหว คนมันดิ บ่าวหนอมออกสองทุ่มเนาะก็มานั่งท่าอยู่หมอชิตเนาะทุกคน พี่เขยมาส่งเนาะกับพี่สาวแล้วก็หลานเนาะ เดี๋ยวสองที่สิบเอ็ด